สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดนะครับ ช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ ครั้งที่สองนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองก็คือสูตรที่สองนะครับ ก็ใช้แสนบวกสี่คงที่นะครับผม แสนบวกสี่คงที่นะครับผมก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราจะใช้นะครับตัวตั้งต้นนะครับ ย้อนหลังก็คือวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกสามเป็นตัวตั้งต้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าเลขศูนย์นะครับหลักแสนบวกสี่คงที่ก็ใช้เป็นเลขดับนะครับสี่บวกศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะครับก็เป็นสี่นะครับ ออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ ก็หลักร้อยของเราเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสี่ครับผม ดับสนิทครับผม ในส่วนของสิบหกมิถุนายนนะครับแปดสามหนึ่งนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับแปดบวกสี่นะครับผมสิบสองใส่สองเลยครับผม ก็เป็นเลขดับนะก็ออกวันที่สิบหกมิถุนายนห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดเลขหลักร้อยของเราเป็นเลขเก้านะครับผมเลขดับของเราเป็นเลขสองครับผมก็ดับนะครับผมมาดูในส่วนของหนึ่งอ่ากรกฎานะครับผมนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับผม ก็ออกวันที่หนึ่งกรกฎานะครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดหลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับของเราเป็นเลขเก้านะครับผมก็ดับนะครับผม ในส่วนของหนึ่งอ่าสิบหกกรกฎานะครับผมสามสี่เจ็ดสองห้าแปด สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับผมสามบวกสี่เป็นเจ็ด แปดสามเจ็ดสองแปดหกนะครับเลขดับเป็นเจ็ดนะครับผมหลักร้อยเป็นสองนะครับก็ดับนะครับผม เอ่อหนึ่งสิงหานะครับผมหนึ่งสิงหานะ หลักแสนนะครับผมแปดบวกสี่ สิบสองใส่สองไปเลยครับผมห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งเลขดับเป็นเลขสองนะครับหลักร้อยเป็นเลขสามนะครับก็ดับอยู่นะครับผม สิบหกสิงหาครับผม สิบหกสิงหานะครับห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสี่เอ้ย ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับผม อ่า ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับหลักแสนนะครับก็จะ เลขดับของเราเป็นเลขเก้านะครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขเก้านะครับผมในส่วนของสิบหกสิงหานะครับมาดูหนึ่งกันยาเลยครับผมหนึ่งกันยานะครับเก้าบวกสี่ สิบสามนะครับใส่สามไปเลยครับเลขดับของเราได้สามนะครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งกันยาเลขร้อยเป็นเลขเก้านะครับเลขดับของเราเป็นเลขสามนะครับผมก็ดับสนิทครับ ในส่วนของ สิบหก กันยานะครับ สิบหก กันยานะครับเก้าบวกสี่เหมือนเดิมนะครับเก้าบวกสี่ สิบสามอีกแล้วนะครับใส่สามเลยครับผมสองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสามเลขดับเป็นเลขสามนะครับหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะครับก็ดับสนิทครับผม อ่าหนึ่งตุลานะครับผมสองบวกสี่เป็นหกนะครับสอง สี่เป็นหกนะครับผม ก็หนึ่งตุลาแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามนะครับหลักร้อยเป็นเลขแปดนะครับเลขดับเป็นเลขหกนะครับก็ดับอยู่ครับผม มาดูในส่วนของ สิบหก ตุลานะครับผมแปดบวกสี่ สิบสองครับผมแปดบวกสี่ สิบสองนะ ใส่สองเลยครับเลขดับของเรานะครับสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับออกสิบหกตุลานะครับสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งเลขหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขสองนะครับ ก็ดับอยู่ครับผมมาดูในส่วนของหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมอ่าสองบวกสี่เป็นหกนะครับสองบวกสี่เป็นหกนะ สองบวกสี่เป็นหกออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ หนึ่งพฤศจิกายนและเลขหลักร้อยของเราเป็นเลขสี่นะครับเลขดับของเราเป็นเลขหกนะครับก็ดับสนิทนะครับผม มาดูในส่วนของแนวทางนะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับ ก็ใช้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับผมห้าศูนย์หกนะห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หลักแสนนะครับบวกสี่คงที่ห้าบวก ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับก็ได้ ดับหลักร้อยนะครับสูตรที่สองนะครับหลัก ดับหลักร้อยนะครับสูตรที่สองนะครับผม ก็คือเลขเก้านะครับก็ ประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับก็คือเลขเก้านะดับเลขเก้านะครับหลักร้อยก็เป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม